เนี่ยคือเขาเรียกว่า
ฮัลโหล
อืมอ่ะคุยไปเถอะ
เปิดไหนกล้อง
วันนี้จะกินไก่ปิ้งนะครับวันนี้ก็มีสมาชิกนะฮะมามาชิมมาร่วมชิมนะครับ
ฮัลโหล เฮ้ ย
ก็สักหน่อยเราก็จะเปิด
มีนวดบิ๊กเข้าเร็ว
เราก็จะเปิดไอ้
ดีครับ
ร้านขายปิ้งไก่แล้วที่บ้าน
อ่ะ อยู่ห้องพี่
เนี่ย
อืม
ตอนนี้พี่กำลังจะอัดคลิปวิดีโอปิ้งไก่ครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวพี่จะไปเปิดร้านขายปิ้งไก่แล้ว
ไอ
เป็น
อยู่ไหน
ไก่
ไงครับรส
นี่
ปิ้งไก่ปิ้ง
รสชาติรสชาติเป็นไงครับผมน้องแอร์
อร่อยมากเลยนะคะ
อ่
นี่นะคะ
อ่
า
นี่
านี่นี่
ไม่
ชิ้นแรกที่
นี่นี่
พรุ่งนี้หรือเปล่าที่นั่งจะมา
เราจะชิมนะคะ
อ่ะสัมภาษณ์
วันที่หกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิ้นที่มันกรอบกรอบเอากรอบกรอบๆนี่นี่
สัมภาษณ์ เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับกรอบกรอบกรุบกรุบเอา
เหรอ
แต่
เอ้ย
โอเค
เวลามาตัดหนวดจะเข้าออกมาด้วยเด้
อืม อืมเป็นไงครับ
หอ
อ
รสชาติ
มมากเลย หอมมากค่ะ
หอมมากเลย
เนี่ยโกนออกด้วยเดี๋ยวเขาอ่ะ
นี่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะเนี่ย
พอกครีมเยอะๆพี่
เออโอ้
พอคลิปเยอะ
พอกครีมเยอะๆหน่อย
นุ่ม
อ่ะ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 
แซ่บ
พอกครีมเยอะๆหน่อย
คนนี้คุย
เป็นอะไรอีกอะ
เอา
โทรศัพท์ไปเถอะไม่ได้กินอ่ะอ่ะ
นั่งตัง
น้องครับน้องลองชิมดูครับ
ทำตาปิ๊บปิ๊บไปเอาฟังเนี่ย
อ่ะเป็นไงบ้างครับไก่พี่อือ
น้องน้องชิมให้หน่อยครับ
ฮะเขาว่าไงไม่ได้ยิน
หือ
พอกครีมเยอะๆหน่อยพี่
อร่อยครับ
เออชอบกินเยอะ
จะมาแล้วอะ
ว่ากินไปเยอะ
อร่อย
ๆเป็นไงบ้างน้องแอไอ้น้องน้องอาย
อร่อยค่ะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยใช่ไหม
พี่
เออ
พี่ยังกลับมาดำแหล่เลย
อร่อย
อืม อืมไหมพี่แหละพี่แหละ
ทั้งอ้วนทั้งดำ
พี่ดำ
อืม
เออพี่ดำ
อืม
อาคุยกับน้องแอน
โอเค งั้น
ได้ดำแต่ถ้าจะไม่ดำเลยเขาว่าเออ
หมดการทดสอบแล้ว พี่จะปิดกล้อง